ในนี้เชื่อผมอย่าลงตรงนี้เชื่อเรา
ผมจะบอกว่ามันน่ารำคาญ
เอ้ยลงเถอะ ลงไหมลงไหม จะลงดีไหม
อันนี้นะครับ เขาบอก Element Stage ที่ 1
step หนึ่ง
เริ่มได้เดี๋ยวนะ
ลง เข้ามาเข้ามาเข้ามา
stage ที่ 1 อ๋ออันนี้มันเป็นหลุมเหมือนในมาริโอ
อย่าเข้าอย่าเข้าเชื่อผม
อ๋อ ประตูดักควายนะ
ก็ใช่ไงครับ
เฮ้ยมีเพจอยู่ไม่เป็นไร
ไม่ มันไม่ได้ดักดูแล้วก็ไปไม่ได้ดัก
โอ้ นี่หลุมนะครับ ตกไปตายหาครับ ไปต่อเลยครับ จื๊บจื๊บมาเลย ง่ายๆ
เฮ้ยทำไมคุณไม่เก็บแบบนี้ทำไมไม่ใส่อย่างนี้
เขาให้เก็บเห็ดเหรอ
เออครับ
ใช่เหรอ
ส่วนอะไรนั้นมันก็เป็นแต้มครับ
เออ ใช่
เอาเนี่ยเป็นแต้มเลย
งั้นเก็บเลยครับคุณ อ๋อ เขาให้เอาหัวโมงมาริโอนะเว้ย <laughs>
ไม่หัวโมงมันไม่แตกหรอกครับ
เอ้ย จึ๊บ เอา ครับเป็นบล็อกได้ไหมเนี่ย ห้ามวางบล็อกเหรอ เอ้า เอ้ยไปได้ไงอ่ะ
คุณสงสัยจะต้องลงอ่ะ
อ๋อ ได้ เอา
จะต้องลงแล้วครับ
อุ๊ย
โอ้ มาหนใดอ่ะ
อะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวตก เดี๋ยวตก
1.175
Element Stage
ลุยครับ
อ๋อ 1.5
ไม่สน โอ้
เขาดักควายนะครับ
ย อ้าวของหาย
เฮ้ย นี่มันน้ำหรืออะไรอ่ะ
เฮ้ย creeper
โอ้ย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 กำแล้ว
โอ้ยโอ้ยตกเหว ทำไมมันยากขนาดนี้กินมอนสิครับ
เอ้ย เขาให้ปิดมอนเหรอ
เออ ซ่อม map เลยซ่อม map ซ่อม map
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอื้อ
อ่ะตก จบ
กำ
เฮ้ย
ผมไม่ค่อยฉลาดนะครับ โอเค งั้น ช่างแม่งเลยตรงเนี้ยนิดเดียว ไปต่อเลยครับ เราเซียนกระโดดนะครับ โอ๊ย ผมประชดครับ
ผมต้องหาครีมกระโดด
เอ้ย
เอ้
ขอโทษครับ
ยอย่าทำอย่างนี้
ขอโทษครับ มันเขาเรียกการสะกิด บิ๊กกระจู้ จู้ จู้ไปเลยนะครับ อุ้ย
ลาโส โสติงสิงโต
เดี๋ยว map Survivor ผมไว้ร
เออ
อคลิปอื่นๆนะครับ
รอเพื่อน
อันนี้อยากน้องเขาอยากผจญภัยนะครับ น้องดีเจปาล์ม พอดี
เขาจะแต้มมาให้ได้
ถ้ามีเสียงรบกวนเสียงดังก็ขออภัย พอดีว่า
โดดไม่ถึงสักทีเหมือนมันจะไม่ให้เราเข้านะดูได้กี่บล็อก1
โอ้ย
2 3 4โอเค4บล็อกถ้างั้นก็ต้องถอยอ่ะ
อาจจะปะจุยอาจุยอาจุยอาจจะปะจุยอาจุยจุย
ช่างหัวมัน
เฮ้ย แล้วมันจะโดดเพื่ออะไรวะ
ก็เอาแต้มเลยครับ
เฮ้ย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 ไม่
โสครับโสติงสิงโตครับ โสติงสิงโตครับมาผมรอนะครับ จะรอดีไหม เฮ้ย ตรงนี้ checkpoint
รอก่อนดิรอตากล้องก่อน
คุณครับ
โอ้ย
ขอ game mode หน่อยแป๊บหนึ่งครับ ขอ game mode หน่อยเห็นไหมบอกแล้วมันจะเป็นอย่างนี้
โอ้ยเอ้าเอ้าเอ้า
ต้องเอา game mode มาครับ เอา game mode มาให้เราเดี๋ยวจัดการเอง ไม่ก็เป็น game mode เองอะ นี่เอา game mode มาให้เราเอา game mode มาให้เราเลย ขอ game mode เร็วแป๊บเดียวทำอะไรให้ เดี๋ยวปรับปรุงแก้ไขอะไรให้
ขออภัยนะครับ
โอเค
ดีเจโตโต้มัน
แล้วก็ทุบ
ปัญญาอ่อนอ๋อแล้วเอาบล็อกเขาออกไปทำไม
แล้วก็แปะโอเค เอาก็ห้ามไม่งั้นมันก็ตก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 เลยครับ เฮ้ยตอบ game mode ผมด้วยครับ ปิ้ว โอเค
เขาให้โดดลงน้ำสินะ เอ้ย
โยโลไนโก
โอ้ย
กระจอกครับ
ผมเล่นกระจอกยังไงก็
อุ้ย
ไม่ต้องว่าผมก็ได้นะครับ ให้ผมไม่เก่งอยู่แล้วครับ
กระจอกเอ้ย
ช่วยพาคนเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆมากดไลค์ subscribe ด้วยนะครับ dislike ไม่ต้องก็ได้นะครับ โอ้ย